สี่ ไม่มีอะไรที่จะเหลือแล้วครับเป็นขวัญใจนายชก ต่างความประทับใจกับเรื่องแฟนมวย ยกที่ห้าของมวยคู่ที่หกในรายการของค่ำคืนวันนี้ครับ รัฐสุดเกียรติยศ วางแข้ง ทางด้านรัฐสุด เกียรติยศ เกียรติยศวางแข้งเมื่อกี้นี่ก็ถอยฉากออกมาตอนนี้จะต้องไปครับเอาละครับคนละแข้งคนละดอก เกียรติยศนี่จากหาน รัฐสุดเอาละครับตอนนี้ กอดรับพับเพียงครับไอ้เขา รับสุดล้มลงไป ลุกขึ้นมาใหม่ ชกกันได้ชกกันไปเลยครับ ไปขวาไต่พับนอกเอง ทางด้านเกียรติยศก็ตอบโต้มา วางแข้งไอ้เขาล้มลงไปครับ ไปเข้ามาใหม่ครับทางด้านเกียรติยศ อีกคนวางแข้งขยิบ เจ็บ โอ้โหครับ มวยตัวคู่เอาไปเข้ามาใหม่ทางด้านเกียรติยศ ไปวางคนละแข้งครับ ตอนนี้ประสานแข้งกันแล้วไปเข้ามา วางแข้ง ไปพับนอก ซ้ายขวาไอ้เข้าไปไอ้เข่าขึ้นเข่าไอ้เข่าซ้ายขวาไอ้เข่ากรรมการสั่งแจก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 โอ้โหมันจะท้าจริงๆไปกลับไปเลยครับจากนั้นเอา ไอ้เข้ามา ถีบซ้ายปั๊บในซ้ายขวาไอ้ขวา ซ้ายขวาปั๊บนอกไอ้ขวา ไอ้ขวา เดี๋ยวรับไปเจ็บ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 ไอ้เขารับไปไอ้เขาโอ้โห ได้ยกพอดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เอาการตัดสินอยู่ที่คณะกรรมการว่าใครจะชูมือให้กับใคร ครับกรรมการก็มีอาจารย์กิติพงศ์แล้วก็อาจารย์วีระวงศ์ครับผลปรากฏว่ารัฐสุดๆเป็นฝ่ายชนะคะแนน เอาไปคู่ต่อไปครับ
ครับ คู่เอกวันนี้นะครับสายเพชร สายเพชร สองลูกบ้านกวาน ให้กับเพชรโพแดงปอปัญญา น้ำหนักห้าสิบสองกิโลนะครับระหว่างบ้านกวานกับเชียงรายนะครับ
มาแล้วครับเดินทางมาแล้วครับ เขาล่ะ สายเพชรสอง ลูกบ้านกว้าน นี่ครับ นี่ก็สิทธิ์เจเลเหมือนกันครับ กรรมการผู้ชี้ขาดนะครับบนเวทีก็คืออาจารย์เกียรติพงศ์ ชุลบุตร เอาละครับมาทางด้านของ มุม น้ำเงินระหว่างสายเพชร กับเพชรโพแดง สองเพชร เพชรไหนจะคมกว่ากันอ้าวเราดูดูเราชมกันกันแล้วกันครับ วันนี้เป็นชะตาน้ำบุญบ้านเฮาบ่มีฟ้าบ่มีฝน ตะกี้ห้วยก็กำ ฝนตกฟ้าห้องฟ้าแต่งไม่ฮักลักโกด ที ถ้าไม่มีแผงทีวีก็จานดาวเทียม สายเพชรสอง ลูกมันกวาด เพชรโพแดงต่อปัญญา บนผืนผ้าใบนี้เราสักครู่ครับท่านมิรักแฟนมวย ตอนนี้ก็วนหาทิศหาทางไหว้ครู ลำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ มวยคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายในรายการเป็นคู่เอก ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานายขนมต้ม ได้ฝากฝีไม้ลายมือ ต่อสู้กับพม่าสิบคน
อ่าที่นี่ขอเรียนเชิญทั้งหมดเลยด้านสองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศ
คณะท่านต่อไปนะครับจะกลับ
ข้ามน้ำข้ามทะเล
นะครับพิเศษ
บินมาไปเรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรา
แต่ที่นี้สวย
มวยไทยของเราก็หลายคนครับ ที่นำชื่อเสียง เกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นไทย
แม่แม่เรียกแกนะครับเราต้องการตั้ง
สายเพชรสองลูกบอลกว้างครับ เพชรโพแดงปอปัญญาจากเชียงราย ในพะเยากับเชียงราย ทางด้านสายเพชรสองนี่กำลังร่ายรำเพื่อรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์
เอาพยาวรำเพลินแล้วก็คุณใจหง สองสองมหาวิเศษ
อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ครับเรามีหนึ่งคืน
ขึ้นเลยสักนิดนะครับเอา
มันแน่ครับวันพรุ่งนี้
เอาพิเศษ
วันนี้น็อกกันสามคู่ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ยกหนึ่งยกสองครับ ไม่ได้กระพริบตาเอาครับไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยกรรมการ กลางเวทีละ
นะครับ
เหมือนเดิมอะ
เป็นหล่อได้มาก
กฎกติกา
เอาขึ้นมาเลยหรอกนะครับเอาสองเพลงมาถึงมาเอาไปมานะครับพยายามพิเศษสุดมา
ครับ อยากยอมอยากเล่นอยากเป็นน้ำจิตเป็นกระแสก็ตามกันเอง ก็ไม่ว่าอะไรครับ ไม่ว่าคนจะเล่น เล่นแบบสนุกสนาน เอาละครับให้น้ำให้ท่าตอนนี้ เรามาดูกันในยกที่หนึ่งครับ มวยคู่เอกมวยคู่สุดท้าย เอาละครับระฆังดังแล้วครับปัง บนเวทีครับพี่น้อง อย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ เอาละครับตอนนี้เล่นเอาละครับ ตักภาพแล้วครับเล่นของกันนะ สายเพชรสอง เพชรโพแดง นี่ครับติ๊ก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  สายเพชร เพชรโพแดง สายเพชรสองเพชรโพแดงครับตอบโต้กัน คนละแข้งคนละดอก ว่ากันไปก็ว่ากันไปเลยครับ สายเพชรสอง เอาละครับตอนนี้สาย ทีบ โอ้โห ตอนนี้มวยคู่นี้ทันกันครับ จังหวะจากโคน ไม่ว่าจะเป็นสายเพชรสองเพชรโพแดง สายเป็นสองในลูกบ้านกว้างครับนี่ ทางด้านของเพชรโพแดงปอปัญญา เพชรกับเพชร สองเพชรมาเจอกัน มันจะเป็นอะไรครับ มันโอ้หลบลงไปครับ ระหว่างสายเพชร สองกับเพชรโพแดง เพชรจะเป็นพลอยเหรอ จะเป็นแก้วจะเป็นหัวแหวนอ้าว ดูกันต่อไป ถีบไปเข้าไปครับวางแข้งซ้าย สายเพชรสอง เพชรโบแดงกางเกงสีดำ ไปเข้าไปทางด้านของสายเพชรสอง ตอนนี้เป็นยกที่หนึ่งครับ กระหม่อมซ้ายขวาไปโอ้โหครับ ตอนนี้แข่งติดเพื่อนออกมาแล้ว กลางเวที ไปก็ไม่ไปครับต้นยกครับ